สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาติดตามในเรื่องราวของ ลำโพงไทยนะครับลำโพง Top Panel Acoustic นะครับ การเปรียบเทียบราคาในยุคที่เราได้ต่อสู้กับ ลำโพง Kick Panel นะครับในการต่อสู้ระดับ เวทีโลกนะครับซึ่งใน เวลานั้นนะครับถือว่า นับจากปี 2000 เป็นต้นมานะครับ จนถึง 2006-2007 เรียกว่า หลังจากที่เราได้ออกตลาดในปี 2004 สู่ประเทศอเมริกาและญี่ปุ่นนะครับ การนำเสนอนั้นนะครับเราก็นำเสนอในเรื่องของทิศทางเสียงโดยเชิงปฏิบัตินะครับ ด้วยการนำลำโพงถือแล้วก็หาตำแหน่งให้ท่าน ผู้ฟังได้รับฟังว่า ตำแหน่งนั้นสำคัญชะไหนนะครับ ด้วยการนำเสนออย่างตรงไปตรงมาเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ จึงทำให้ลำโพง Top Panel นั้นเป็นที่ยอมรับ ไม่ใช่แต่เพียงมองจากความรู้สึกว่า ต้นฉบับใครคือผู้ผลิตนะครับสำหรับลำโพง Top Panel นั้นแน่นอนครับ เกิดจากประเทศไทยนะครับจดสิทธิบัตรจากประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ ได้โอกาสนะครับความเชื่อถือในสังคมนั้นก็เป็นเรื่องยากนะครับ จากการ present กันอย่างตรงไปตรงมานะครับจึงเป็นที่มาของ ในเรื่อง การยอมรับนะครับและก็ ในเรื่องของคุณภาพที่ของเราเป็น handmade 100% นะครับ ครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบในทางด้านราคานะครับ ว่าลำโพง Top Panel นั้นเป็นลำโพงที่ยอมรับในสังคมมากน้อยเพียงใดนะครับ ราคาถือว่าติดชาร์ตนะครับลำโพง Focal นะครับ ในระดับราคา 100,000 นะครับ 157,500 เยนนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับลำโพง Top Panel นะครับ ก็ถือได้ว่า ราคา สูงนะครับเทียบกับลำโพง high-end ของประเทศ ฝรั่งเศสนะครับก็ถือได้ว่า คนต่างชาติ ได้ให้การยอมรับนะครับว่า คุณภาพ ลำโพง นี้ดีเพียงไรนะครับ นี่เป็นนิตยสารเขาเรียกว่าแคตตาล็อก หรือการเปรียบเทียบราคานะครับเปรียบเทียบราคาใน เกรดต่างๆของ ลำโพงที่ถูกคัดเลือกมาอยู่ใน นิตยสารรวมเล่มนะครับ1ปีออกเล่มหนึ่งนะครับ สำหรับ ร้านค้าที่ ติดตามกันอยู่ก็เชื่ออย่างยิ่งนะครับก็จะมีหนังสือเล่มนี้ อยู่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ก็ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันนะครับ ครับสำหรับ สาวงามท่านนี้นะครับก็เป็นสาวงามที่ประกวดจาก เวที Miss Top Panel ในงาน Motor Expo นะครับ ในปี 2005 นะครับและก็ นำเธอไป present สินค้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับ และก็ได้ถ่ายทำโฆษณา ลงหนังสือแคตตาล็อกนะครับในปี 2006 นะครับ ก็ถือได้ว่าเราได้ทำคอนเซปต์ นำสาวงามนะครับนำสาวงาม ไปโชว์ตัวต่างแดนนะครับโดย ได้เชิญนะครับ ตัวแทนเราและผู้